อ่ะเจสซี่นายรู้ไหมว่ารอบนี้เราจะมาทำอะไรกันต่อ แต่ฉันจะเฉลยให้ว่าคลิปนี้มันจะทำเป็นภาค2ของคลิปที่เราเคยทำมาก่อนรู้หรือเปล่า
เฮ้ยฉันเบื่อหน้านายแล้วหน้านายเหมือนฉันเลย
เพราะว่าฉันจะได้ทำให้นายรู้ยังไงล่ะ ว่าหน้าของนายเป็นแบบไหน เราจะได้ไม่ต้องบูลลี่หน้ากันเองได้
แล้วนี่เราจะเล่นโดดบันจี้จัมป์กันใช่ไหม
ฮะฉันว่าต่ำเกินไปนะ
บันจี้จัมป์เหมือนที่เราดูในทีวีไงล่ะ
นายทำแบบพยัคฆ์ร้าย007นะ
อ่า
ที่แบบว่าเพื่อนตายกันหมดเลยแล้วเหลือแค่นายคนเดียว
อืม
เจสซี่มา สวัสดีครับท่านผู้ชมและ ตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นรถถังใน Minecraft ในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่ง รอบเนี้ยท่านผู้ชมน่าจะจำได้นะว่ามันมีคลิปรถถังใน Minecraft อันนึงอยู่ และวันนี้เราก็ได้กลับมาเล่นเป็นภาค2เพราะว่าผมอยากจะเพราะว่ามันยังมีรถถังที่ยังไม่ได้เล่นอีกหลายคัน และยังไม่พอนะ ไม่ใช่แค่รถถังที่ยังไม่ได้เล่นมีเหลืออยู่ แต่ว่าฉันก็อยากจะวนความมันกลับมาอีกรอบนึงอะนะ ซึ่งเจสซี่รอบนี้เราใช้คนละระบบกัน เราต้องสุ่มเพื่อนเจสซี่เราต้องสุ่มว่าเรานายอย่าเพิ่งรีบกดเลยนะ เราจะต้องสุ่มซึ่งในแต่ละช่องยิงเนี่ยมันจะเป็นรถถังที่แตกต่างกันไปและไม่มีการซ้ำกัน ซึ่ง รถถังที่เราจะได้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รถถังอะไร แต่ว่าเราจะต้องสุ่มรถถังแล้วก็มาสู้กันง่ายๆเลย
อืม
แต่ว่ามันมีข้อเสียที่ฉันเจอมานานแล้วในหมอดนี้ก็คือรถถังมันยิงพังกันง่ายมากเลย มันมีแต่อย่างเดียวคือยิงกันไม่โดนอะที่จะรอดกันได้นาน แต่ตามหลักปกติแล้วหมอดนี้นะรถถังมันยิงกันง่ายมากก็คือยิงกันแค่นัดเดียวอาจจะพังกันเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กันในระยะไกลและอยู่กันคนละตำแหน่งนะเจซี่ นี่คือคำอธิบายทั้งหมดของคลิปนี้ นายต้องคลิกขวาเพื่อทำการเลือก นายต้องเลือกก่อนนะอย่าเพิ่งคลิกขวานะ นายต้องเลือกว่านายจะเลือกช่องยิงอันไหน พอนายเจอจุดที่ต้องการจะเลือกแล้วนายก็กดที่ขวาใส่ปุ่มคันโยกนี้ และนายก็จะได้รถถังแบบสุ่ม เอาล่ะ
ได้เลยฉันจะเลือก
ซึ่งเราจะเริ่มต้นกันเลย นายจะเอาอันไหนเหรอ เราต้องสุ่มรถถังมาสู้กันก่อน
ดูก่อนเซ ดูก่อนเซ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับ แล้วก็รถถังทั้งหมดเนี่ยเป็นรถถังจากสงครามโลกที่2นะครับ นายจะโดนไหน นายจะเช็คอะไรขนาดนั้นล่ะ
อืม
เลือกอันใดอันหนึ่งมาเจสซี่
ฉันเบื่อแล้วฉันเลือกไอ้ตัวเดิมเนี่ยแหละฉันเอาตัว ริมสุด
เอ้ยเจสซี่เอาท่านผู้ชมครับผมดูจากหน้าจอของเจสซี่แล้วเขาได้ถังเชอร์ชิลของอังกฤษเจสซี่นายได้เป็นอังกฤษ
ดีเล็กดีคันเล็กฉันชอบ
ฉันเอาคันไหนดีเนี่ย ฉันเอาหมายเลขอันนี้เลย เอ้ยฉันได้ M4 เชอร์แมน เอาล่ะเจสซี่และต่อไปเราก็ต้องหาตำแหน่งที่นายอยากจะอยู่เพื่อนเอาล่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราข้ามมาตอนที่เจสซี่เขาได้วางรถถังแล้วครับผมและนี่คือเชอร์ชิล7ที่ เจสซี่ได้นะครับผมถือว่าเป็นรถถังที่ดีเลยทีเดียวเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการใส่กระสุนให้เขาก่อนนะครับผม นี่ใส่กระสุนเลย เป็นไงบ้างเจสซี่รถถังที่นายได้ตอนใส่เข้ามา
เยี่ยมเลยมันคันเล็กมากเลยฉันชอบ
นายชอบรถถังคันเล็กเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันไปหาจุดอยู่ของฉันก่อนนะนายสามารถฉี่ออกจากหมู่บ้านได้สักเล็กน้อยนะเพื่อตามหากันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปที่เราเคยเจออะไอแบบว่า Free Fire Minecraft อะคลิปแรกๆของเราเลยอะ Free Fire Minecraft คือแบบไม่ได้ยิงกันหรอกตามหากันอย่างเดียวใช่ไหมเจสซี่จำได้ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
คือแบบไม่ได้ยิงกันหรอกตามหากันอย่างเดียว ถ้าท่านผู้ชมคนไหนติดตามช่องเรามาเนี่ยท่านผู้ชมจะรู้นะครับว่าการที่เรานั้นอยู่ห่างกันมากเกินไปมันจะทำให้ตามหากันยากเจสซี่3 2 1ลุย เราต้องตามหากันแล้วก็จัดการกันเองนะ เพราะว่ามันมีคนมาร่วมมันไม่มีคนที่แบบเก่งพอๆกันแล้วก็มาสู้กับเรา เรามีกันแค่2ผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะ เจสซี่นายรู้สึกว่าเราเนี่ยจะตามหากันเองไหมแบบว่ายังไงอ่ะวนๆไปแบบวนตูดกันเองวนตูดกันเองแบบว่ามองกันไม่เห็นเลยเอ้ยเอ้ยมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้อย่างเป็นที่ฉันพูด
ไอ้เราไม่
มันไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันพูด
ไอ้
ย่า โจมตีตีราคาเสียหาย ว้า โอ้แม่เจ้า เจสซี่ นี่แหละเหตุผลที่ นี่ใช่ไหมเหตุผลที่นายชอบรถถังคันนี้
ไปแล้วเพราะมันไวดีไง
เจสซี่ ตาแรกเจสซี่ชนะนะครับผมเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอเขา level up แล้ว เอาล่ะเจสซี่เราจะมาสู่ตาต่อไปซึ่งเราก็จะไปสุ่มนะท่านผู้ชมครับตาแรกเจสซี่ชนะไปและแถมเจสซี่แบบฉันทำเสียหายกับเจสซี่ได้แค่ตีตะขาบพังเองแต่ว่าเจสซี่เล่นเอาพังรถถังฉันเลย เอาล่ะเจสซี่ซึ่งปุ่มที่เราได้สุ่มไปเนี่ยเราก็ได้ทำลายทิ้งแล้วนะเพราะว่าเราสุ่มไปแล้วต่อไปนายจะเอารถถังอะไรเจสซี่
เฮ้ยคันริมเหมือนเดิมสิ
แต่เจสซี่ใช่จะบอกอย่างหนึ่งนะ มันมีรถถัง3คันที่เป็นคันแรด้วยแหละเป็นของเยอรมัน
นั่นเหรอ
ฉันไม่รู้นะว่าเป็นอันไหนแต่ฉันรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังงานว่านายจะมีอำนาจเหนือฉันเป็นล้านเท่า
อืมฉันต้องเลือกเลยสิฉันเลือกคันนี้แหละ
นายได้ โอ้ไม่นะท่านผู้ชมครับคันโปรดของผมไปอยู่กับเจซี่แล้ว
ฉันเลือกแล้ว
ไทเกอร์ 2H ไปอยู่กับเจซี่ซะแล้ว ไม่ เอาล่ะ ซึ่งผมจะอยู่ใกล้ๆกับเจซี่ดีไหม ผมเอา อันไหนดี เอาอันนี้แล้วกัน เอ้ยอะไรเนี่ยแพนเซอร์ซีโอ้ก็ดีก็ดี แต่ว่าเป็นรถเอ้ยเจซี่เราได้รถถังเยอรมันเหมือนกันเลย
อืม
เจซี่เดี๋ยวเราจะทำการข้ามฉากไปอยู่ที่จุดที่เราเตรียมปะทะกันเลยนะผู้ชมครับและดูเหมือนว่ารถถังคันโปรดของผมจะไปอยู่กับเจซี่แล้วเจซี่นะแล้วมาว่าเนี่ยเป็นรถถังที่ฉันรักมากที่สุดเลยนะ
อืม
รู้เปล่า
ไม่รู้เลย
ใน mod เนี่ยรถถังที่ฉันชอบมากที่สุดเป็นพวกตระกูลไทเกอร์พวกแพนเทอร์สองตระกูลเนี่ยผมชอบสุดละ เพราะเป็นรถถังที่ทรงพลังมากเอาล่ะ โอเคบรรจุกระสุนให้เขาดีกว่า ใส่ไปอันนี้ใช้ MG42 เจซี่นายรู้ไหมว่าตอนนี้นายเป็นผู้ที่ทรงพลังที่สุดใน mod นี้แล้วนะไปไหนแล้ว
หวัดดีชาวนา
เจซี่
อะไรเหรอ
บอกเจซี่รถถังนายพร้อมแล้วนะ นายได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย
เอ้ย ฉันก็ยังก็ลากเข้าไปอยู่นี่ไง
เจซี่เขาใกล้กว่านั้น เอาล่ะเจซี่เป็นไงบ้างนายได้รถถังคันโปรดของฉันไปแล้ว
ไปลองยิงนายหน่อยสิ
ไม่อย่าเอาล่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้เจซี่เขาได้รถถังที่ทรงพลังที่สุดใน mod นี้ไปแล้วส่วนผมก็จะได้แพนเซอร์4มาสู้กับเขา ตอนนี้มีสิ่งเดียวสามารถตัดสินการต่อสู้ได้ก็คือ ฝีมือนั่นเองนี่คือทางเดียวในการตัดสินการต่อสู้ แต่บางทีผมอาจจะสามารถเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ได้นายคิดงั้นไหม
อืม
หรือว่ายักษ์มันจะฆ่าแจ็ควะ ฉันเป็นแค่รถถังกลางรุ่นบุกเบิกของเยอรมันแต่เขาเป็นถึง เป็นราชาสงครามเจสซี่นะรู้ไหมว่ารถถังนายมีฉายาว่าอะไร
ไม่รู้
ราชาเสือเลยนะนายรู้ไหมว่าตอนนี้นายไม่ต่างไปจากราชาเสือที่แบบครอบครองสนามรบไปละ เอาล่ะครับ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ฉากข้ามเลยเนี่ย เคเจสซี่ 3 2 1ลุยเลย ผมมาด้านหลังนะ ผมมาทางนี้ โอ้โหเวียนหัวอีก ผมไม่ดิไม่ต้องมาด้านหลังหรอกฉีกด้านนี้มา ฉีกมุมมาทางนี้ ผมจะไปทางบ้านหลังนั้นนะบ้านหลังนั้นเพื่อใช้เป็นที่กำบังแล้วก็เตรียมปะทะ
เฮ้ยถ้าฉันไม่เลือกอีกทีมันคงไม่เลือกไอ้คันนี้แน่เลย
ทำไมอ่ะ
มันดูช้าๆเป็นเต่าเลยนะ
ท่านครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมดูในจอเจซี่เขาวิ่งช้า ไม่นะราชาเสือมา
อ้าว
อ่ะ
โอ้ล้อหลุดเลยเหมือนเสียงล้อหลุด เฮ้ยรถไปไหนเนี่ยไหนไหนแล้วช้ารถถังของนาย
<laughs> ดูเหมือนว่า
เฮ้ย
ตามที่ฉันบอกนะเป็นแค่ฉายาแต่ว่าไอ้เกมเนี่ยมัน
เฮ้ยน็อตมันหลุดไปไหนเนี่ยหายไปแล้วฉันได้ยินเสียงน็อตหลุดเมื่อกี้นี้หาย อยู่ในนี้เปล่าวะ
<laughs> แล้วลองขุดดูดิเอาลองขุดดูลองขุดดู
เฮ้ยนายหลอกฉันหรือเปล่านายเอารถถังเหล็กเล่นมาให้ฉันใช้ใช่ไหม
เปล่าแต่ว่า
เฮ้ย
ถ้าเป็นในชีวิตจริงอ่ะมันจะเป็นแบบที่ฉันพูดแต่ว่าไอ ในเกมเนี้ยมันยิงกันง่ายมากเลย
ฉันว่ามันน่าจะเป็นแมวมากกว่ามันไม่ใช่เสือแล้วล่ะ
ฉันเคยแล้ว เออใช่ฉันก็ว่างั้นแหละคือ mod เนี้ยมันดูแปลกๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าแบบ mod เนี้ยมันแบบว่ายังไงอ่ะคือแบบผมไปแอบเล่นมาแล้วรอบนึงปรากฏว่า รถถังรุ่นเริ่มต้นสามารถทำลายรถถังราชาเสือนายได้เพียงนัดเดียวแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ใน mod เนี้ยมันทำมาง่ายเกิน คือผมไม่ได้จะดูถูก mod นะแต่ว่า mod มันดีจริงแต่ว่าผมว่ารถถังของคุณมันบางไปหน่อยนะ คือรถถังมันบางมากเลยอ่ะใน mod เนี้ยต่อให้เป็น mod ไหนต่อ mod ไหนฉันลองมาหลาย mod แล้วต่อให้เป็น mod ไหนต่อ mod ไหนอ่ะรถถังมันบางกันหมดเลยบาง mod ยิงกันเองนัดเดียวพังเลย ซึ่ง นี่ก็คือข้อเสียของ mod รถถังใน Minecraft นะก็คือรถถังมันจะบางมากๆเลย รถถังมันแบบยังยิงกันนัดเดียวพังแล้วท่านผู้ชมครับตาแรกเจซี่ก็แพ้ไปนะถือว่าเป็นการเอาคืนของผมซึ่ง ผมเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์และผมไม่โดนยักษ์ฆ่าแล้วเอาล่ะเดี๋ยวเราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับถึงแม้รถถังจะมีเยอะแต่ว่ามันอาจจะมีจำนวนจำกัดนะเพราะฉะนั้นเราจะเล่นกันอีก3ตาหรือถ้ามันนานหรือถ้ามันแบบว่ามีอะไรที่สั้นเกินไปเราก็อาจจะต้องเพิ่มตานะ แล้วก็ไม่รู้สิ เจซี่ตาต่อไปนายจะเอารถถังคันไหนมาสุ่มได้เลยนะ
เฮ้ยเรื่องคันนี้แหละ
ให้ได้อะไรอ่ะโอ้เจซี่ นายได้รถถังโซเวียต
เหรอ
ตอนนี้นายเป็นหนึ่งในรถถังตอนนี้นายเป็นหนึ่งในคนที่เกี่ยวข้องกับ
ยิงเลย
เกี่ยวข้องกับโซเวียตแล้วตอนนี้ นายอาจจะได้เป็นแบบว่า ฉันจำไม่ได้นะว่าคนนั้นคือใครของโซเวียตแต่ที่รู้คือเขาเป็นหนึ่งในวีรบุรุษ KV1 ที่ทำลายรถถังแพนเซอร์4ของเยอรมันไป22คัน บางทีเนี่ยอาจจะได้เป็นตำนานนั้นหากว่านายเล่นดีๆนะ แต่นายรถฉันอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือรถถังคันนี้เต่ายิ่งกว่าไทเกอร์2นะรู้หรือเปล่า
ไม่น่าเบื่อจริงไปไป
เอาล่ะฉันเอา รถถัง ตรงกลางนี้จะได้อะไร ไทเกอร์1อย่างไรฉันก็ได้เป็นหนึ่งในเสือแล้วในที่สุดฉันก็เป็นหนึ่งในเสือเป็นที่เรียบร้อยเอาล่ะ ฉัน
ฉันมาอยู่ตรงชาวนาแล้วนายมาบรรจุกระสุนด้วย
โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมต้องมาบรรจุกระสุนให้อีกแล้วครับ เอาล่ะบรรจุกระสุนเลย เขาใช้ปืน DP นะ ปืนโซเวียตใช้ปืน DP แล้วทางนายพร้อมแล้วนะเจสซี่
ได้เลย
ตรงนี้ละกัน จุดนี้จำได้เลย ตรงนี้ที่นั่งคุยกันยาวเลยนะ แล้วตรงนี้แบบ เล่นรถถังเชอร์ชิลจำได้เลย ตอนตาแรก ขอตั้งเวลาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ใส่กระสุน MG42 เจสซี่พร้อมละ 3 2 1 ลุย อ้าวเจสซี่ นายทำอะไรน่ะ เมื่อกี้ฉันดูในจอนาย
เอ้ย
นายยิงคนเหรอ
ฉันเป็นโจรแล้วอันนี้เป็นโจรฉันเป็นโซเวียต
ฉันว่านายควรเป็นตัวดีนะ นายรู้เปล่าว่าฉันจะเป็นเยอรมัน เอา รถถังเก่านี่หว่า รถถังเก่าของฉันเนี่ย เอาเก็บไปก่อน เก็บไป วิชาตบรถถังหาย กลับไปที่ไทเกอร์ของเรา ตอนนี้ผมไม่รู้นะคะว่าเขาไปไหน เขาอยู่นั่น ตั้งป้อมตรงนี้ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เตรียมรบ เตรียมรบ เตรียมเล็งปานีตเขากำลังโผล่มา นี่ครับท่านผู้ชมผมเป็น sniper แห่งเยอรมัน แต่ผมไม่รู้ว่าโซเวียตเป็นโจรได้ไง ยิง นี่ ยิงไป ตอนนี้เขากำลังฉีกออกแล้ว เอา
เนี่ย
เรียบร้อย จัดการเรียบร้อยแล้ว
แย่จัง
เจสซี่ถึงแม้ว่าตาท้ายๆนายจะชนะ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูบอกว่าเกมนี้จะมีปัญหาเล็กน้อยนะ มันมีขอบแมปอะไรก็ไม่รู้โผล่มาด้วย มันคืออะไรเนี่ย ผุมพลังงานอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่เรารู้คือมันอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกมเราหลุดก็ได้นะ เจสซี่รีบข้ามขุมพลังงานนี้มาเร็วเข้า ฉันรู้สึกสัมผัสได้ถึงเรื่องไม่ดี เจสซี่ นายถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะ คือในช่วงแรกๆอ่ะ นายชนะฉันแบบฉลุยเลย ซึ่ง รถถังที่ฉันใช้ตอนนี้เป็นรถถังไทเกอร์นะ แล้วก็เป็นรถถังที่ฉันชอบอยู่หรอก ซึ่งเราจะเล่นกันอีก2ตา แต่ถ้าหากว่ามันสั้นไปก็อาจจะมีการเพิ่มตานะ
ได้เลย
แล้วเป็นไงบ้างกับตานี้ที่นายได้เป็นโซเวียต เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปสู่ตาต่อไปเลยนะ เจสซี่ ตอนนี้นายก็ต้องมาเลือกรถถังอีกรอบนึงนะ อีก2ตาแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาต reset ของของเขาก่อน เจสซี่นายจะเลือกรถถังคันไหน
อันนี้แหละ
นายได้รถถังอะไรเอ้ยเจสซี่นายได้เป็นเสือแทนฉันแล้วเหรอตอนเนี้ยนายได้รถถังไทเกอร์131ด้วย
ไหนอะยังไม่เห็นเลย
เนี่ยมันอยู่ในตรงของนายเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะ
นายรถถังไทเกอร์131ฉันน่ะเหรอ ฉันเอาอันนี้ เอาล่วงเก็บหน่อยฉันได้อะไรเนี่ย คอมเบล2โอ้ฉันเป็นรถถังอังกฤษแล้วฉันได้เป็นรถถังอังกฤษ เจสซี่ไปเดี๋ยวเราไปประจำที่กันเลย เอาล่ะท่านผู้ชมครับและตอนนี้นั้นเจสซี่เขาก็ได้รถถังแล้วนะซึ่งเป็นรถถังไทเกอร์131เลยเป็นหนึ่งในเสือที่ออกไปรบ กับกองทัพอังกฤษในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเจสซี่รถถังคันเนี้ยคนดูไม่เคยเห็นมันยิงมาก่อนนะเดี๋ยวฉันยิงให้ท่านผู้ชมดูไม่ดีกว่าเดี๋ยวฉันให้เจสซี่เจ้าของเจสซี่ขึ้นมายิงรถถังคันนี้สักหนึ่งนัดหน่อยปืนใหญ่ สาธิตหน่อยเจสซี่รถถังคันนี้ท่านผู้ชมไม่เคยได้ดูเลย นายกดทั้งยิงปืนใหญ่และยิงปืนกลเลย เฮ้ยเจสซี่อย่าหันมาทางฉัน เอาล่ะเจสซี่ เดี๋ยวฉันจะให้นายแบบยิงเฉพาะปืนใหญ่นะเพราะมันจะมีเสียงปืนที่ไม่เคยเหมือนใครยิงเฉพาะปืนใหญ่นะ เป็นปืนใหญ่ที่เสียงดูดุดันมากเลยใช่ไหมล่ะเจสซี่
เดี๋ยวแล้ว
มันเป็นปืนใหญ่ที่ไม่เคยได้เริ่มในตาแรกแต่ตาที่สองเอ้ยไม่ใช่ตาดิใน EP แรกอะเราไม่เคยมีรถถังที่เสียงปืนแบบนี้นะแต่ว่าตอนนี้เรามีแล้ว ซึ่งรถถังที่ผมได้ก็คือคอมเวล2ของอังกฤษนะ จะได้ว่ารถถังที่ได้เนี่ยเป็นรถถังสายพลิ้วซะด้วย เจสซี่มีข่าวยังจะมาบอก รถถังนายมันก็ออกจะเต่าๆนิดหน่อยนะ
อืม
ทำไมฉันก็รู้สึกสงสัยนะว่าทำไมช่วงแรกเจสซี่สมหวังแต่ช่วงท้ายๆเจสซี่ดูแบบผิดหวังมากเลยคือแบบได้รถถังเต่าส่วนฉันแบบได้รถถังที่แบบเจสซี่ต้องการ เจสซี่3 2 1ลุย เจสซี่ตาสุดท้ายเราจะเอาเป็นตอนกลางคืนนะรู้ไหม
ได้เลย
วิ่งวิ่งรถถังฉันซิ่งมากเลย แต่ช่วงท้ายๆเฮฟวี่เอ้ยไม่ใช่เฮฟวี่ดิพูดผิดเจสซี่ไม่ได้ซิ่งเลย ไม่รู้นะว่าเพราะอะไรเอ้ยเขาอยู่ทางนั้น นี่นะครับเสียหาย เสือมาแล้ว เรียบร้อยรถถังฉันไม่เหลือ เอาล่ะเจสซี่ดูเหมือนว่ารอบนี้นายจะชนะอีกแล้วนะถึงแม้รถถังของนายจะเต่าแต่ฉันอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือถึงแม้จะเต่าแต่ก็ชนะได้รู้หรือเปล่า
ใช่
แต่แม้รถถังคันนี้เต่าแต่ว่าชนะได้
ก็เยี่ยมไปเลย
เราไปตาต่อไปกันเลยนะตาสุดท้ายตาสุดท้ายจะเป็นตอนกลางคืนนะครับเอาล่ะเจสซี่ตอนนี้ตาสุดท้ายตอนนี้มืดแล้วเพราะว่าตาสุดท้ายนั้นจะเป็นการต่อสู้ท่ามกลางความมืดนะนายจะรู้สึกว่าตานี้จะสนุกไหม
เยี่ยมไปเลย
เอาล่ะเลือกรถถังได้เลยเจสซี่เชิญเลย นายได้อะไรเนี่ย เอ้ย เจสซี่นั่นเป็นรถถังที่ฉันอยากจะลองเหมือนกันนะ นายได้รถถังสตุก GIV ของเยอรมนี
อืม
ฉันก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ รถถังคันนี้มาดูขัดใจนายมากเลยรู้หรือเปล่า รถถังคันนี้ทั้งเต่าแล้วก็หมุนป้อมไม่ได้ แต่ว่าแรงเจาะเกราะสูงมาก
อืม
คือหมุนป้อมไม่ได้ด้วย ต้องหมุนตัวรถเอง แต่ว่าแรงเจาะเกราะสูงมาก เอาล่ะต่อไป รถถังสามคันสุดท้าย ฉันจะคิดอะไรดีเนี่ย ตอนนั้นตอนก่อนอาบน้ำฉันกินขนมสองก้อน ฉันเอา หนึ่งในสองอันนี้ ฉันเอาตัวนี้ อ้อ รถถังที่ท่านผู้ชมมันยังไม่เคยเจอ IS-2 นี่คือราชาของโซเวียตเลย แต่นั่นก็เป็นหนึ่งในราชาการเจาะเกราะอาเจซี่ไปประจำที่กันเอาล่ะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังมาลุยในช่วงเวลากลางคืนนะครับผม อาจจะหนุกก็ได้นะช่วงเวลากลางคืนมันมองกันไม่ค่อยเห็น เอาล่ะ กระสุนแห่งการตอนจบพิธี อาเจซี่ 3 2 1ประจันบันในยามค่ำคืนได้ ขอโชคดีในตาสุดท้าย นี่เป็นศึกตัดสินในตาที่2ใน EP ที่2แต่เดี๋ยวจะมี EP หน้า แต่ว่าจะมีเกมอื่นเข้ามาแทนก่อน เอ้ย ฉันคิดแล้วฉันลองท้าทายอำนาจมืดหน่อยยิงไว้บนฟ้าดิ เขาเห็นผมไหมเนี่ย ยิงปืนเข้าไปก่อน
นี่มันรถถังคันเก่านี่ว่า
เอาล่ะท่านผู้ชมครับ ในจอเจซี่นะครับ รถถังไทเกอร์131ที่เคยชนะผมในตาที่2เคยถูกทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ทิ้งไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ว่าเขาเคยชนะผมแบบฉลุยมาก่อน ด้วยรถถังเต่าของเขา ผมตั้งป้อมอยู่ตรงนี้เลย ตาสุดท้ายต้องเจ๋งๆหน่อย ตอนนี้เงียบมากเลยแฮะ มันเกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะอ้าอ้าอ้า
你帅。
อ้อนี่ว่าอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ ไม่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 อ้า โอ้
เอ้ย ฉันให้โอกาสนายออกมาแล้วฉันจะยิงนาย
<laughs> อันนี้ก็สิ่งที่พิเศษใช่ไหม
ได้แล้ว จะยิงบ้านก่อนดีกว่า
ขอแอบส่องดิแอบส่องไว้หน่อย ขอกวนใจมันหน่อยขอกวนใจมันสักรอบนึง เอา อันนี้นี่เอานี้ไปกินเอานี้ไปกิน เอาไปเอามาจากรถถังได้ อุ้ย ฮัลโหล Are you okay? อ่ะ ไม่น่าท้าทายอำนาจมืดเลย โอ้เจสซี่ดูเหมือนว่าตานี้นะ ฉันท้าทายอำนาจมืดมากไปหน่อยถึงแม้จะเต่าแล้วก็หมุนป้อมไม่ได้แต่ก็ชนะฉันได้ ซึ่งคะแนนสกอร์ที่คำนวณได้นะครับเจสซี่ชนะผม3ตาส่วนผมชนะเขาประมาณ 2-3 ตานะครับผมเหมือนจะเท่ากันนะแล้วก็เหมือนจะ มีคนเสียเปรียบก็คือผม เจสซี่รอบนี้เราทำหน้าที่กันได้ดีทั้งคู่เลยผัดกันชนะ และว่าไงสำหรับตาในค่ำคืนนี้ฉันท้าทายอำนาจมืด
เยี่ยมไปเลย
แล้วก็ท่านผู้ชมครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเล่นรถถังใน Minecraft แบบสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเป็นได้การเล่นรถถังที่ไม่เคยเล่นมาก่อนแต่เดี๋ยวก็ยังเหลือรถถังที่ยังไม่เคยเล่นอีกเยอะเลยนะแล้วก็ยังมีหมอดอื่นอีกมากมายที่รอคอยการเล่นอยู่ เรารู้ไหมว่ายังเหลืออีกหลายหมอดเลยนะที่แบบเรายังไม่ได้เล่นน่ะ
อืม
และเดี๋ยวก็จะมีแบบอย่างหนึ่งที่เป็นโฆษณาไม่ใช่โฆษณาดิเป็นตัวอย่างภาคต่อไปซึ่งภาคต่อไปไม่มีกำหนดนะยังไม่มีกำหนดอยู่ ก็คือ เราจะทำการเปิดศึกรถถังใน Minecraft แบบนี้เลยก็คือเป็นรถถังในยุคสงครามโลกครั้งที่2การต่อสู้แบบนี้แต่จะไม่ใช่การสุ่มรถถังแต่จะเป็นการเลือกรถถังที่ตนเองต้องการแล้วก็มาสู้กันแต่มันจะไม่ใช่เหมือนเดิมเราจะไม่ได้สู้ในพื้นที่แบนราบแบบนี้ แต่เราจะสู้กันในสถานที่ที่เป็นป่าทะเลทรายและอีกมากมาย
อืมเยี่ยมไปเลย
ซึ่งในแต่ละตาเราก็จะเปลี่ยนสถานที่ไป นะรู้ไหมตาในรอบนั้นน่ะเป็นตอนที่3ซึ่งตอนที่3เราจะไม่ได้เล่นในที่แบบนี้แล้วแต่เราจะได้เล่นในสถานที่ที่เป็นป่าทะเลทรายหรืออะไรก็ไม่รู้ที่แต่ละตาก็จะเปลี่ยนไปกันเอง นายรู้สึกว่ามันน่าหนุกไหมล่ะก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะครับเพื่อติดตามภาค3รถถังใน
เยี่ยมไปเลย อืม
Minecraft ซึ่งภาค3นั้นจะเปลี่ยนสถานที่การรบแบบแต่ละตามันจะไม่ใช่ที่เดิมแต่แต่ละตานั้นจะเปลี่ยนเป็นคนละแผนที่กันเอาละท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคลิปเราเพื่อได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปภาค3สุดสนุกด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมติดตามภาคต่อไปด้วย
สวัสดีครับ
อ๋อแล้วก็มีความลับอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกเจสซี่มีกีตาร์จบ